พี่น้องป๊าดโคตรนาปึนเด้อลึกลีนี่ อ่าโธ่เนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน คือไผนี่จักว่า อ่า คืออันน้าสาวผู้นั่งเผานี่บ่จัก เบิ่งก่อน อ่าเป็นจังไดอันสัตว์อันมีมีมีคนซื้อคือกันเฉพาะอันไปนะ อ
แม่น มีคนืซื้อคือกัน
ม อืมอืมอืม
แต่เพิ่นหาได้ก่อน
เออ
เข้าไปก็แบบเพิ่นเข้าก่อนหั้นนะ
อ่า
หลายคนแบบผู้นั้นก็คลอดอ้ายผู้นี้ก็คลอดนะ
เออ อ่าโทษเนาะพี่น้องเนาะถือว่า มาอีกบัดนี้ก็ ทางไอ้นุ่มเราก็เฮ็ดหัว อ่าต้นหมกม่วงเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ โอ้สงสัยแล้วเหลือใจงัวอันลักเข้ามากัดดุนะอันนี้เนาะ ใบเหียนเบิดพี่น้องเลย งัวมาแบ่มาเที่ยวแต่แวะกัดแวะเล็ม อ่าโธ่เนาะ จังใดเราอยู่จังใดอันนี้น้ำบ่ไหลเข้าเบิดละบ่นี่ ฮอน จังไดไอ้นุ่มบ่ได้แมบมา เอเลดบ่ตารางเฮือน โดยสบายดีไอ้ โดยปัดโธ่ เฮ็ดว่าสาวตาเนาะคลอดลูกมาใหม่ๆอยู่อ่ากำฮ้อนครับ อ่าอยู่จังใดเด้ฉันดินแห้งถมใหม่อยู่นี่ อ่าโธ่ ใช่นี่ โอ้ใครแน่อยู่ฉันมีผู้อันเผาน้ำอยู่ฉันเนาะ ไห้ฉันนี่ โดยสบายดีเด้อเนาะ จอบให้อ่ะกูคน <laughs> ขี้รักเนาะย่องอยู่มันย่างยองยองเนาะ ขี้โดนโลม โดยสบายดีชาวต้า อ่าโธ่มื้อนี้มาแหกดองเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้นอนสมอยอยู่ บ่ได้แอบบ่ได้หยังตี้กลางคืนกะ อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าบ่ต้าย่านแต่ลูกฮอดเพิ่นรถผ่านางตึนอยู่ เฮ็ดเมื่อนี่ใช้สูตรนี่ละบาดนี้ อ่าโธ่ อันนี้นี่ อันนี้นี่อันต้มใบหยังใช่ไอ้นุ่มนี่ ใบเป้าบ่ โอ้ เมื่อเช้านี่เนาะเห็นทางช่องเขาพอแผ่น้อยเพิ่นมาน่ะปุ้ยน้ำนี่ เต็มหมดแถวนี้พี่น้องเอ้ย เออ พายุเข้าเนาะ
พายุแฮง
เออทางนี้มันมันตกรอบเช้านี่บ่
ขอนแจ้ง
อืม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  คือกันจะช่วงเดียวกันฉันใช้มื้อนี้มีไผในแล้วจะมาหาคือมิสมออยู่
หลายคนอยู่
โอ้แต่ว่าตอนจะเช้าพุทธ
โดย
ใช่บ่
พอเพิ่นไปทางน้องปลาโดย
โอ้บ่ต้าว่าบ่ต้าเช้าเลยละเนาะโอ้ยสิบสองโมงเลยจะพอดอกอันนี้อ่าโธ่ใช้จะห้องน้ำยังบ่ทันแล้วครับเมียคลอดลูกก่อนนี่เนาะ
ใช่
อืมยังเบิดชายก่อนบ่โอ้กำลังออกแบบแผนนะติดตั้งโถส้วม
ยังดอกเขาไปตั้งไว้หรือไว้ไม่ทราบ
เอาอดเอา
เพราะว่ายังไป พื้น
ให้อยู่เนาะอ่าสาวตาเพิ่นก็ถือว่าคลอดวีดวางไปที่เรียบร้อยแล้วเห็นทั้งไอรีว่ายกเลิกว่าซั่นในการคลอดของสาวตาคิดตัวนั้นปากลูกท่านเปิดแล้วตกใจเบิดโอ้ยก็เดี๋ยวว่ายกเลิกแบบใดนะ
เพราะว่ามันมีตาสองตาอยู่
เออนั่นได้
แบบเข้าใจผิดแบบว่าคิดว่าเพิ่นคลอดนะที่แท้ตาตัวนั้นเพิ่นคลอด
เออ
ไล่ก็ไล่เลี่ยกันแหละ
เออเออเออเนาะ
เพราะว่าผู้นั้นคลอดแล้วแล้วก็จักหน่อยกับผู้นี้ก็คลอด
อืมอืมอืมเดี๋ยวเสียเบิ้งเดี๋ยวเอาของฝากของต้อนให้ก่อนมื้อนี้อ่านะครับนาทีเนาะเป็นสะพานบุญนะครับพระผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้แล่นริ้วมาให้เราก่อนเพราะว่าโอ้ยทางนั้นก็ได้อ่าเผาคือเดียวแหละบ่ต้าก็ได้เนาะพี่น้องพูดแล้วว่าเท่าแม่เพิ่นหันแห้งซะก่อนอ่าอ่าเนาะโอ้ยใครเนี่ยแต่ว่าฝนก็ตกให้แน่พี่น้องเอ้ยเพราะซุ่มพอเย็นแน่บัดนี้แต่เก่าแล้วป้าทุต้นไม้ต้นติ้วน้ำปลาใบยุบเปิดเนาะพี่น้องฮะก่อนอื่นทางบ่อตาเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ทางบ่าวต้าเองเนาะก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางลุงอ่าลุงโลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ทางอ่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เห็นอ่าคลิปสาวต้าเพิ่นอยู่ว่าซั่นคลอดลูกใหม่คือกันกับอ่าบ่าวต้าทางนี้ก็ต้าทางนั้นก็ต้าเพิ่นว่าเพิ่นก็อ่าโทรล้มเนาะกับบ่าวต้าว่าลุงเราก็บ่เคยอ่าฝากเงินมาช่วยเหลือกับครอบครัวได้จักเทื่อแล้วอ่ะกำลังเห็นอ่าคลิปบ่าวต้าแล้วก็ติดตามเบิ่งเรื่องเล่าวมันอ่าเป็นอะไรนะใดเพิ่นว่าเนาะก็เลยเพิ่นเลยอยากอ่านี้อยากซอยทางครอบครัวอ่าของสาวต้านี่พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าเพิ่นคลอดลูกใหม่เพราะว่าลูกผัวก็คือสิอ่าบ่มีเวลาว่าซั่นเนาะไปหาอยู่หากินหรือว่าหาเงินหาคำนั่นแหละพี่น้องเพราะไอ้หนุ่มแล้วก็แต่ละมื้อก็บ่ได้สู้ไปทางใดแล้วก็อยู่เฮือนเฮ็ดห้องน้ำห้องในแหละช่วงนี้ก็ได้เนาะ ว่าเอ้าก็เลย อ่าแลนขึ้นมาทางนี้ก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ่ายนี่แล้วแล้วก็สิไปหาน้องปลาเพิ่นเล็กๆจักหน่อยก็คือสิได้กลับบ่ต้าเองก็ได้เนาะ เผาไปเผามาอยู่เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังแรงใจทั้งอ่าบ่าวต้าได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพอมี อ่า จังใดเงินซื้อนมให้ลูกเด้อบาทเลยเนาะโอ้ย ใช่อ่ามื้อนี้คือว่าทาง อ่าบ่าวเวียดก็ขึ้นมาบ่เนาะขึ้นมากับอ่าสวรรค์พร้อมบ่มื้อนี้แต่ว่าทาง น้องแววตานี่ขึ้นมาบ่หรือว่าจังใดนั่นก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้ชวนไผเลยนะเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าตกลงรับปากกับลุงแล้วแล้วก็ เข้าไปเอาเงินก็ยิงขึ้นมานี่เลยแต่ว่าสิชวน อ่าหมู่มานำบัดยันเอ้าจักหน่อยบัดสิได้เมื่ออ่าแต่เว้นสินะ เอาก่อนอื่นเนาะทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ่าลุงกิโลเพิ่นเด้อเนาะ อ่าแต่ว่า ซื้อลิ้นเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นลุงโลยก็ได้เพิ่นว่า เพิ่นก็อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็เป็น อ่าจังใด เพิ่นว่าเพิ่นคนกะเหรี่ยงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเป็นคนกะเหรี่ยงว่าซั่น แม่แม่นี่เป็นคนลาว บ่แม่นเนาะแม่นี่เป็นคนอากะเหรี่ยงเพิ่นว่าพ่อนี่เป็นคนลาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวต้าก็หากำลังได้โอ้ล้มได้คุยกับลุงเราอ่ามื้อเช้านี้เทื่อแรกคือกันก็เลยยังบ่ได้แบบว่าอ่า จังใด ชินเคยเนาะในการเอิ้นชื่อเพิ่นปานใดพี่น้องเนาะอ่าชื่อลุงโลยเด้อเนาะพี่น้องจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางลุงเพิ่นหลายๆขอให้บุญค้ำนำสู่ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเนาะปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะที่ฝากเงินฝากคำมาซอยเนาะกับสาวต้าในมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาทางลุงเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย อ่า ลุงเราก็ว่าฟังภาษาลาวก็พอได้อยู่ว่าซั่นแต่ว่าบ่เก่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรา อ่าก็ ชินเคยกับการปากเว้าทางภาษาท้องถิ่นบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มีจิตใจดีจิตใจงาม อยากสดสวยว่าซั่นก็เลยเอาให้บ่าวต้าเป็นสะพานบุญใน ในเด้อว่าซั่นเนาะ บ่าวต้าก็บ่ได้ซื้ออิหยังได้พี่น้อง มีแต่เอาเป็นเงินมาให้กับสาวต้าแล้วโลดเนาะแบบว่าเพิ่นสะดวกแนวใดสินะ เพิ่นสะดวกแนวใดหรือว่าเพิ่นขาดเหลืออิหยัง ก็ให้ทาง เพิ่นไปจับจ่ายเนาะซื้อเอง อ่าเพราะว่า ถ้าสิซื้อเป็นนมบ่เป็นข้าวบ่หรือว่าเป็นเป็นเพิดเป็นผ้าอ้อมบ่ก็ อ่าเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะบ่าวต้าก็ตั้งแต่อ่าคลอดลูกบ่ได้ขึ้นมานะว่า ตอนนี้เราใช้แพมเพิร์สบ่หรือว่าใช้ผ้าอุ้มผ้าอ้อมจังใดนะ แต่ว่าสำหรับบ่าวต้านี่หลักๆเลยนี่แม่น อ่าแพมเพิร์ส อ่าจอบใส่ยามกลางคืนนำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แพเย็นนั่น แพแพเพิ่นเอิ้นเช็ดสู้เปียกนะพี่น้องเนาะไว้เช็ดยามอ่าเด็กน้อยเพิ่นเออพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมาปะเนาะเพื่อเป็นการซักซ่าเสียเวลาเดี๋ยวสิเขา อ่ามอบเงินให้อ่าจำนวนนี้เนาะให้สาวต้าเพื่อนอ๋อพี่น้องเป็นปึกเนาะ ฟลึกกะลีอันนี้ อ่า แต่ว่า ปึกอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามันใบน้อยเนาะอ่ามีแต่ใบอ่าสิบหมื่นกีบหรือว่าใบสิบพันกีบพี่น้องมันก็เลยหลายแน่ จำนวนเงินก็แม่นหนึ่งล้านเนาะพี่น้องเนาะอ่าเงินหนึ่งล้าน พี่น้องป๊าดโคตรนาปึนเด้อ ลึกลีนี่ อ่าโธ่เนาะไปพี่น้องเลย อ้าย พอดีแล้วสิได้อ่า เห็ดดองกันเลยมื้อนี้เนาะ ลูกเพิ่นก็ออกมาแล้วผู้ชายว่าซั่น ว้ายลูกบ่ตาผู้หญิงบาดนี่ <laughs> ใส่เข่าทั้งไหนไอ้น้มนี่ ถึงใส่บุหันเลยบ่ โอ้ยเอ้าคือใหญ่ไว้แทบบัดนี้
สองคน
เนาะ โอนอูตะโลดตะโลดอยู่ เออ อ๋อเสียงเจ้าเสียงนายหลีกบไปอยากมีผู้ทายเบื้องหลังให้เด้เนาะ อืมเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน คือไผนี่จักว่า อ่า คืออันน้าสาวผู้นางเผานี่จัก เบิ่งก่อน เออเนาะ โอ้ กินนมเก่งอยู่ว่าซั่น
โดย
เออเนาะ
หากบ่ได้ให้กินหลายเด้อ
เป็นจังได
แบบเพิ่นบ่ให้กินหลายนะส่วนหลายเพิ่นให้กินนมแม่ หากแต่ว่านมแม่แบบยังบ่ทันมีน้ำ
โอ้ยังยังยังบ่ทันออก
โดย
สามีก็หากลังนมมาเมื่อวานนี่ได้ บัดลูกบัดตื่นสงสัยตื่นนมแม่บัดนี้มัน กินนมอันชงแน่กับนมแม่แน่บัดนี้
โดย
ตื่นกันเมื่อคืนนี่ไปรับไว้นอนมันยืงเทาะ
โอ้
ไห้กว่าก็ อ่ามีแต่คนบ่เคยเลี้ยงลูกบัดนี้
โดย
ว่าพื้น อ่าแม่เฒ่าเราก็ผ่านมาก็เช้ากว่าปีเลย ลูกจนใหญ่เบิดคนแหละโย จักสิเฮ็ดแนวใด อืมฉันชื่อน้องต้นกล้าจ้ะบ่ แม่นบ่
น้องต้นกล้าพ่อเพิ่นใส่
อ๋อ สาวต้าน้องต้นกล้าเออโคงกันอยู่ อืม
บางคนก็น้องต้นบุญ
น้องต้นบุญ
น้องน้ำโชคไปหลายคนก็หลายเอิ้นน่ะ
อืม ว่าคือว่าต้านี่ผู้ใดจะเอิ้นเอิ้นโลดไปซั่นอ่าแล้วแต่สะดวกเด้อ
โดย โดย
นี่คือการแล้วแต่ไปเอิ้นได้ก็เอิ้น
อืมโอ้เนาะถือว่าเอานาๆที่โลดนี่เนาะ
คนก็น้องชายพล
อืม
ชายพลผม
เออ รอแต่น้อยเลยเนาะ อ่าจงใช้ได้แนวไอ้นุ่มนะนี่ แต่ว่าตาเพิ่นบัดบ่เปียก
ปั่น ปั่นดี <laughs>
บัดในเฮือนบัดตาเปียกๆซะ
โอ้
สงสัยอ่ะ ขี้ให้เก่งนะผู้น่ะว่า
จังหวะแหล้วนี่ก็จัก บัดรู้จักความรู้จักว่าสิแอบไว้เว้าบ่จัก
อืมอันนี้หากลังสามมื้อบ่
โดย
สามมื้อเนาะ
สาม
เพราะว่า
สามมื้อนี้แหละ
อืมหางสามมื้อ ลูกว่าตานี่เบิ่งห้าเพราะว่าคานเนาะ คานพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์มื้อนี้เสาร์เนาะหางที่สี่มื้อ
โอ้
อ่าสี่มื้อ นี่หางสามมื้อ เออ พอเหยาะเพิ่นอยู่อ้าวว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ไปไปได้แม่ไปอันเฮ็ดดอกไว้เลยว่าซั่น
โดย
อ่าเป็นจังไดอันสัตว์อันมีมีมีคนซื้อคือกันเฉพาะอันไปนะ อ
แม่นมีคนืซื้อคือกัน
ม อืมอืมอืม
แต่เพิ่นหาได้ก่อน
เออ
เข้าไปก็ แบบเพิ่นเข้าก่อนหั้นนะ
อ่า
หลายคนแบบผู้นั้นก็คลอดนะอ้ายผู้นี้ก็คลอดนะ
เอออ่าอ่า
แต่เพิ่นก็ซื้อต้าพุ่นน่ะเพิ่นหาได้ก่อน
ใช่เนาะพี่น้อง อ่าเพราะว่ารุ่นก็นึกทึกอยู่ว่าตาก็บ่ได้มาก็เบิ่งในคลิปนั่นแหละเช็ดว่าเพราะว่าได้ยินอ่าน้องหมูออกมาบอกกับเอลี่ว่าปากมันลูกยังบ่เปิดว่าซั่น
โดย
เฮ็ดสิได้พาออกบ่หรือว่าจังไดว่าซั่น
โดย
ไอ้หนุ่มตอนนั้นคิดคิดจังไดในหัวตอนนั้น บ่ได้ให้นำเมียบ่
อุกนี่คิดอุกอยู่นะ
เอ้าเนาะบ่บ่ให้ก็น้ำตาออกเองมันมื้อนั้นก็ได้แบบมันมันบอกบ่ถูกนะจักอันใดยัน อ่ายันเมียได้ยากได้หยังแล้วยันเพิ่นเว้าว่าพาพี่หรือว่า
โดย
อ่ามันออก
ทำอิฐอันน้องหมอย่างออกมาว่าว่าได้แล้วเองก็ดีใจ บ้านลบเพิ่นลบเข้าไปย่างออกมารอบที่สองยังยัง
อ้าว
งอยไปอีกอย่าง
เออ โอ้โธ่เนาะ
รุ่นพารุ่นโบกไป
เอ้าแบบเห็นเมียเจ็บเอ่อสั่นดิ้นดิ้นอยู่
โดย
อ่าเจ้าได้เข้าไปในนำบ่
บ่
อ่าอันนี้เข้าไปแล้วได้เนี่ย
เพิ่นบ่ให้เข้า
เพิ่นบ่ให้เข้า
เออนี่น่ะ บุกข่อยเลยเพิ่นก็บัดตอนสิออกเลยเพิ่นจังให้อันไล่ออกมา ตอนแรกๆนี่เข้าไปเลย
อันนี้เข้าแต่น้อง
เออ
ญาติเข้าบ่ได้
เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจังให้บ่ต้าเข้าไปนั่นเพราะว่าแพทย์อ่าผู้เพิ่นอ่าคลอดเนี่ยเพิ่นก็ ถ่ายคลิปเฮ็ด YouTube คือกันเพิ่นก็เลยสิน่าจะเข้าใจอยู่เพิ่นก็เลยว่าเข้ามารถว่าซั่นช่วงนี้
โอ้ โดย
เลยได้เข้าไปพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ยูทูบเบอร์คือกันเนาะ
อ่า เอาอ่าปกติก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยให้เข้าไปนั่นแหละเนาะอ่าแต่เว้าถึง
โดย
อ่าโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าต่างกันหลายกับทางฝั่งไทย ฝั่งไทยนี่ได้พี่น้องโอ้ยเพิ่นบ่ให้ใกล้เลยนะอ่า
โดย
จนกว่า อ่าเด็กน้อยสิแบบว่าอืมจังใดอบอิหยังแล้วเรียบร้อยโอ้ยเพิ่นแนะนำมิ่นมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยไล่อ่านเบิ่ง อันนี้รถคลอดออกมาออกมารถพ่อแม่หุ่ม ผึกรถเนาะ
โดย
อ่าอุ้มแซวๆเพิ่นว่าย้านอ่าติด โคโควิดภูมิต้านทานยังบ่ดีว่าซั่น อ้ายนอนดูดซบอยู่จ้อยอยู่นี่ เดือนอนแต่กลางเว้นสิบ่นอนเก่ง
กลางคืนก็นอน
เออ
แบบเพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นให้กับเพิ่นอยากกินนมหั่น
อืม
เอานมให้กินแล้วก็แล้ว
จะใช้เป็นเฟิร์สบ่
บ่ได้ ย้านเพิ่นปลูกเด้แบบเพิ่นยังยังยังอ่อนนะ
เออ ขาเพิ่นเนาะ ในเฮือนบัดใส่แน่บ่ใส่น้ำ
โดย
บาใส่ ห่อก็บ่ได้ห่อแน่แต่ว่าคือบ่ดีดบ่หยังเนาะ
บ่ ใส่แต่ผ้าอ้อมให้เพิ่น
เออตั้งหู้ได้นี่ตั้งหู้ได้ อันนั้นน่ะชะโมห่อมือไว้นี่ยางแล้วได้
โดย
ดิ้นดาวดาวอยู่
โดย
ชมว่าผู้ชายอยู่ได้น่ะเนาะสีก็เข้มๆแบบ แบบ แบบว่าของที่แข็งแห้งนะ <laughs> เออ ไผเป็นคนอาบน้ำให้อาบเองบ่
แม่
โอ้ เก่งแล้วฉันอาบเองเลย
แม่เฒ่า
ไม่เท่าเพิ่น
แม่เฒ่าได้อา
อืมก็เดี๋ยวแม่
บ่
เลยนะ
แม่เฒ่าอาบให้
กลาง กลางคืนก็พัดกันเปลี่ยนพัดกันอุ้มอยู่
โดย
ฉันบ่อุ้มก็ให้ได้บัดยามอยากกินนมนะ ต้องอุ้มกิน
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ยยังไงอยู่
บ่เพิ่นผัวพายเขานะ
ใช่ เนี่ยมันดาดก้นละบัดนี้
แฮมแฮม
อ่าคือถ้าเฮาอยู่ไผได้นี่ก็ บาดแผลหรือว่าอหยังมันก็สิแห้งไวเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็เพิ่นเว้าว่า จังใด บัดยามฝนตกนี่สิบ่หนาวซำอยู่กำเย็นนี่โว้ยฝนตกนี่หนาวเพิ่นว่า แต่ว่าสามีเพิ่นบัด ตัดสินใจกินน้ำมนต์พี่น้องเอ้ย น้ำมนต์เอา
ใจเย็น
กินยาเย็น ยาเย็นเอา อันนี้เพิ่นอายุจักมื้อจ้ะเอ้ย
ก็ สองทิศกำหนด
ป๊าโธ่ อ่า
คันเฮาอยู่ได้ว่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า เคยเห็นนะท้องใหญ่ๆบัดเห็นท้องน้อยจักก็ได้เนาะไอ้หนุ่มเนาะ <laughs> เอ่อ เมียก็ บอนบวมๆเพิ่นน่ะเหี่ยวลงเฮ็ดงานไอ้ต่วยอยู่เนาะ ฮ่าว่า
อันนี้บ่ได้บวมนะ
อืมคือเจ้าปกติเจ้านะ
บ่ได้บวม
สมคนต้นคนน้อยอยู่ ก็บ่ได้บวมบ่ได้ไข้สามีบัดบวม เจ็บตะกี้ว่าเจ้าน่ะสิได้อันเองธรรมชาติเลยนะเห็นอันผูก
โดย
อ่าแพ้ผูกหยัง อ่า เอฟ ซี ไปหาหมอได้แม่ฉันพากันเฮ็ดนั่นแล้ว
เพิ่นก็หลายคนก็คุ้มอยู่
อื
แต่เช้าผู้ก็ไปต้องเห็นอ้าย
ม
อยากกินอันนั้น
อ่าอ่า
อยากกินปลานิลว่าแล้วสิไปซื้อปลานิลมาต้มว่ะ
อ่า
กับข้าวเจ้าไว้มาหุงว่ะ มาต้มส้มนะ
อ่าอ่า
ไปฮอดแล้วก็บ่ซื้อแล้วบัดเจ็บบ่ม่วน ขี่รถจักรไปกับน้องโมเด้
เออ เออ
น้องโมยืนซื้อหน่อไม้แล้วก็โซมท้องบัดนี้
อืม
แม่ค้าน่ะอ้าวเป็นไปหยังเพิ่นว่าอ้าวเจ็บท้องต่อว่าเพิ่นว่าอ้าวเฮ็ดพาวเมื่อเพิ่นว่า
โอ้ อื
ก็พาเดียวซื้อเครื่องซื้อของพาเดียวมากับน้องโม
ม
ไปมื้อน่ะก็บ่ได้ไปจัง
โอ
ว่าสิซื้อแนว้เองอยากมากินก็บ่ซื้อซ้ำแบบเจ็บฮู้ว่าเจ็บบ่ม่วนเลยนะ
อืมอืมอืม อืมแต่ว่า ตอนที่เจ้ารู้สึกเจ็บอีหลีฮอดบ่สองมื้อ
ก็ เจ็บหาตั้งแต่ กลางคืนเจ็บหา
โอ้ยแสดงว่ายังยังเจ็บบ่โดนจำสามี
อืม
สามีนี่ มื้อหนึ่ง กับอ่ามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้ามาก็ออกเด้แบบเจ็บแบบว่าเป็นบดเป็นบาดเลยนะใช่ว่าเจ็บน่วงๆเนียงๆคุยๆคิ้วเลยนะสามมื้อเลยได้สามีนะเจ็บโดนเลย
โอ้ โดย โดย
เจ็บลิ้นเจ็บหัวเลย บัดสิออกเลยรถ บ่ายนอนลงโลลุกก็บ่จักได้บาดนี้เจ็บโคเข่าโคเข่าบัดโชมกับห้องคลอดบาดนี้ อาจสิบ่บ่บ่ฮอดชั่วโมงดอกบ่ฮอดชั่วโมงเพราะว่า
นี่ก็ เฮิกเติบเฮา
อ่าบ่ได้โดนปานใดก็ออกอะนะ แต่คือเจ้านี่โอ้เจ็บเจ็บอ่าเบิดมือเลยมื้อนั้นเนาะ
โดย
อ่าเห็นทาง
เจ็บหมดมือ
เพิ่นถ่ายคลิปลงไปป๊าดโธ่ว่าสาวตาละทนได้อีหลีเราสิได้ธรรมชาติบ่ซี้นะ
ผู้นั้นก็ไปห้องหมอบ่ยังบ่อยากไปว่าพังเมืองก่อนว่ะ
อืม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 
เออพังเมืองก่อนว่าบัดไปฮอดโรงหมอแล้วอ้าย ว่าขออนุญาตนำไปก็พอดีนำ
อื
ทางออกเด้
มน้ำคำน้ำคำแตกพี่น้อง
โดย
แล้วก็ออกเลย เนาะอันน่ะบ่ได้ขมิ้นขมันบ่ได้ขยบขยิบเนาะเออนอนสมอยอยู่ ดูแต่ชบ มื้อนึงนี่ เบิดจะขวดเบิ่งเบิ่งขออนุญาตเนาะ
พ่อเพิ่นส่งเทื่อละน้อย
เทื่อซ้ำนี่
โดย
อันนี้นี่หนึ่ง
เพิ่นบ่ให้กินหลาย
หนึ่งออนสองออนเนาะนี่สามออนเนาะ โอ้ ให้ อัน ผู้อยู่ในเฮือนนั่นลางเทื่อก็ฟาดไปสองออนพุ่นได้นี่
โดย
ฉันฉันแล้วจังยืงท้องไปจักเนาะ
แพทย์เพิ่นบ่ให้กินหลายอันนี้
พอเองหน่อยติ
โดย
เอ๊ะฉันบ่กินมันหายเลย ดูดทบดอกดอกดอกหิวให้กลัวกลัวกับนอนจะม้อยสิก็เออบ่ให้กินดอกนี่ ยันรถที่ได้กินที่ได้กิน
ให้กินแต่ผมเพิ่นให้นี่
อืม
เพิ่นให้แล้วให้เพิ่นกิน
แม่นจำนอนที่ก็บ่ได้ต้องดอกแต่ว่า
โดย
ย่างนอนได้เลยประมาณชั่วโมงนึง แล้วหน่อยเอาละบัดลูกดึกดักดึกดักดึกดักก็เหาะ
อันนี้ตั้งแต่แม่เฒ่าอาบน้ำให้แล้ว
เออได้ ได้แต่บ่สองชั่วโมง
ได้แล้วหึงเติบ
เออ เนาะหูหูจึงเสียงเนาะใหญ่ไวๆ กับเราเกี้ยงอยู่ สมผู้ชายอยู่ อ่าสีหน้าสีทันกันเลย อันนั้นน่ะเพาะเป็นเกล็ดอ่าจนใช่จนได้ชื่อลินอ่า น้องกระปอมอะ
โอ้
น้องกระปอมกล้า เนาะคั่วอะไรเลยสตะ
อืม
บดเลยมืออย่างแบบพอแค่นี่หรือว่านี่ก็ยังยังบ่ฮอดสามสี่มื้อบ่
ยัง
สบือยังบ่ทันลนเลยหรอ
ยัง
อ่านั่นลนแหละ ลนไวอีหลีมื้อที่สามลนเลย <laughs> อ้าโธ่ แต่แห้งดีเด้หล่นก็ก็บ่ได้หยังก็บ่ลึกดอก เออข้าวซื้อเตรียมมาแล้วนี่จะบอกได้กินเลย
นม
อันนั้นได้
โดย
เออ
เบาลีเพิ่นซื้อให้แต่มื้อไปพู้นแหละ
อืมเล็กตัวเย็นบ่
โดย
อืมเล็กตัวเย็น เอ้ยเนาะก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วเว้ยหกเดือนผู้ได้แพทย์เพิ่นแนะนำ
ยัง
แต่ว่าบ้านเฮานี่อาจจะบ่ฮอดแล้วแต่คน
โดย
ผู้ให้หรือว่าผู้บ่ให้ผู้ให้ไว้นี่ก็กินไว้
มีแต่มื้อเกิดบางคน
อืม ผักแท้นี่ก็ถ้าคลำได้เลยก็บ่แล้วหกเดือนแต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่หยังซี้นะ
โดย
แล้วก็นมแม่นี่ก็ถ้าบ่ออกเลยก็ต้มหัวปีเพิ่นว่าแกงหัวปีกิน แล้วถ้ามีมื้อที่สามมื้อที่สี่พอดีออก
โดย
แต่ว่าเมื่อคืนนี่แหล้วจักเป็นหยังยังว่าอยู่ป๊อด ท้องเบ่งอืดให้ จนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี่
โดย
เดี๋ยวๆๆเริ่มจาก เฮ็ดบาดนี้เฮ็ดบาดนี้ ห่วยลูกเขยในอนาคตเด้นี่ อืมโปด ป๊าด เออ เฮ็ด เออ แต่ว่าใส่แพมเพิร์สไปยันขาเพิ่นบาดเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่
โดย ยังอ่อน
อ่าแพทย์เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็บ่อยากเฝ้าใช้แต่ว่า อ่าบ่ต้าปัดใช้แล้วได้พี่น้อง
โดย
ใช้รวมๆเอาแหละ อ่า
ใส่แต่ผ้าอ้อมห้องก้นเพิ่น
อืมรวมเอา แต่ว่าถ้าเราบ่ใช้ดีแล้วจังบ่โปกจังบ่อับ ฉันสิอับ เอ้าสิเมื่อปะเลยเด้อทางนั้นก็ย้านให้เด้อ อ่าคือว่าแล้วมื้อนี้น่ะทางพ่อลุงกิโลยเพิ่นฝากเงินมาสาวต้าเอ้ย เพิ่นว่าไปให้สาวต้าแน่ว่าซั่นพอเราได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
อ่า เป็นอันผ้าอุ้มผ้าอ้อมนี่ได้พอได้ใช้อยู่ติ
โดยพอได้ใช้อ้ายเป็นเสื้อผ้าได้ใช้อยู่
เอา อืมๆ บัดข้าวกินเจ้าได้เจ้ายังหลายอยู่บ่
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า บ่ต้าคิดคะแม่งคะแม่งอยู่คิดว่าสิซื้อข้าวเพาะทีแรกก็
ว่าสิให้ผัวเมื่อสีเมื่อตักเอาข้าวไปแล้วเมื่อเอาข้าวไปสีว่ะเพราะว่าข้าวสารยังน้อยหนึง
โอ้ โอ้แต่แต่ว่าซุมเจ้าบ่ได้ซื้อบ่เรื่องข้าว
ก็บ่
โอ
แบบข้าวพ่อ้แม่ปันให้ตอนนั้นเด้
เออๆเอาเอาแสดงว่าแต่ว่าอันนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นเงินพี่น้องเนาะเพราะว่า คืออันนี้นะรอบแรกนะลุงเราบ่เคยฝากมาหรือว่าบ่เคยช่วยไผจักเทื่อเออเป็น <laughs> สาวต้าครั้งแรกคนละเนาะเพิ่นก็เลยให้มาก่อนล้านหนึ่งสาวต้าเอ้ย
โดย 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 โดย
แต่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเออสาวต้านี่ยังยังขาดเหลืออีหยังเป็นข้าวบ่หรือว่าเป็นผ้าอ้อมเป็นเพิดอีหยังบ่แหละ เข้าไปถามไถ่ทายเบิ่งให้ลุงเบิ่งหน่อยเด้อว่าซั่น
โดย
เพิ่นบ่เคยช่วยไผจักเทื่อ
โดย
อ่า แต่ก็ ก็แล้วก็เงินนั่นแหละเนาะเฮาสะดวกตัวใดหรือว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ
โดย
อยากหยิบจ่ายใช้ช่วยได้ก็ จังสบายหั้นนะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้โคตรใหญ่อยู่ล้านหนึ่งก็ได้
โดย
อ๋อมีแต่ใบสิบพันตกใจเบิดอ่าชาวต้าหยิบมาให้ปุ้ยว่าบ่มีอ่ะใบแชนเนี่ยบ่ชาวต้าบ่เพิ่นว่า
โดย
นี่พี่น้องเนาะโดยเอ้าซั่นอ่าเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
<laughs> อ่าลุงกิโลยชื่อเพิ่นนะแต่ว่าบอต้าเพิ่มใส่กิโลยซะให้มันโคก
โดย โดย
ลุงโลยแบบว่าคือบ้านเฮาน่ะ มักเอิ้นอ่าแต่ยังน้อยเลยเอิ้นชื่อลิ้นนะ บักหลา บักหำคำกิโลยเพิ่นว่าเออหรือเอิ้นโลยก็ได้เด้อหลานเพิ่นว่าอ่าเอ้าขอบมุกขอบใจเพิ่นนั่นแหล้วซั่นเนาะ
โดย โดย โดยก็ฝากขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายโลยเพิ่นเด้อที่ฝากเงินมาช่วยลูกและหลานก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงขอให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีขอให้ร่ำให้รวยสาธุ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังซั่นแหละซั่นบ่ต้าก็นั่งลายก็สิได้อยู่ไฟนำกันแหละก่อนนี่เนาะเฮือสัตว์ทดๆอยู่ ฮ่า เอาผู้แลมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิแล่นมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดยเอาแข็งแรงไว้เนาะโดยเอาสบายด
โด ยี
ซั่น
สบายดี
อ่าเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่กวนเพิ่นดอกบาดนี้นี่นะนอนสมออยู่ได้คือมาฮู้แท้เนาะบาดนี้เนาะ เบิ่งเบิ่งถ่ายคลิป ให้แม่ปุ้งอยู่เฮือนเบิ่งก่อน ฮู้คักแท้เนาะอืม เอาบาดนี้เนาะสิได้เมื่อป้าดีแล้วบาดนี้ กินนี่ส่งคลิปให้สามีเพิ่นเบิ่ง อ่าจังได้เอ็นภูมะเผาหน้าสาวบ่
หมู่กัน
ฮะ หมูหมูชาต้านี่
แม่น
ตายเนาะ
เพิ่นได้ลูกก่อน
เออผู้นั้นบ่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่น
เออลูกจนใหญ่เลยจักปีเลยเจ้า
สี่ปี ข้อยนี่บ่
เออ
ซาวสาม
เออก็เดียวว่าสี่ปีแล้ว
สี่ แม่นี่ซาวสาม
เออ แสดงว่าชาต้าแล้วก็สีแล้วเปลี่ยนคาแล้วท้องก็ซื้อฉัน อืม อืมอืมคนท้องท้องยืดท้องใหญ่เด้เนาะ ไปจะเมื่อป้าก่อนเด้อเด้อกู ฮ้อนเด้เนาะเอาสบายดีไอ้หนุ่ม ไปไปไปเฮาฟูบอกอันอยู่ไผน่ะป๊บรถเฮาน่ะอยู่ใกล้เพิ่นเออ อ่าโธ่ ไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็คือสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ จังใดก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทาง อ่าลุงอ่าโหลยแล้วหลายหลาย ขอให้ลุงเราอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเนาะ อ่าความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุให้มีเราก็ได้บ่เคยช่วยเหลือผู้ใดมาก่อนจักเทื่อเราว่าเนาะเห็นในคลิปแล้วก็อยากลองช่วยว่าซั่น อยากช่วยพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด บ่ต้าก็ อ่าหรือว่าก็คือเบิ่งในคลิปนั่นแหละลุงเอ้ยว่าซั่นอ่าสิช่วยเป็นเงินหรือว่าเสื้อผ้าหน้าแพรเข้าของอิหยังก็แล้วแต่อ่าอยากช่วยว่าซั่นเนาะเดี๋ยวสิแล่นไปให้ เราก็เลยว่าเอ้าจังซั่น อ่าฝากเงินไปให้สาวต้าแน่ว่าซั่นเนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน อ่าก็ขอให้ลุงลาอยู่ดีมีแฮงลำลำรวยๆเด้อเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้า บ่ม่วนนหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะถ้าคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย